ไปกันที่สนามคมห้าสัตหีบนะครับวันนี้ราชนาวียังเป็นราชนาวีที่เล่นในบ้านได้ดุดันแพ้ยากนะครับ
ครับ
เปิดลางเฉือนเอาชนะสุโขทัยสามประตูต่อสองแต่เกมนี้มีจุดเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย
ครับใครบอกว่าราชนาวีมีปัญหาเรื่องเกมรุกนะครับ
ครับ
พวกเขาอัดอั้นมานานนะครับแล้วเกมนี้ยิงถึงสามประตูนะครับแต่กระนั้นเลยนะครับในเกมรับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราชนาวีก็ถือว่ามีโชคพอสมควร
ครับ ครับ
ช่วงทดเวลานาทีที่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็มีโชคนะครับที่สุโขทัยยิงจุดโทษไม่เข้านะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมดราม่าที่พลิกกลับไปกลับมาหลายตลบนะครับแต่ยังไงก็ตามยืนยันว่าราชนาวีเล่นในบ้านนะครับการที่
ครับ
ใช้ความฟิตเล่นแล้วก็เล่นสู้ทุกทีมแบบยิบตามีเป้าหมายไม่มากนักก็คือในบ้านเอาแต้มให้ได้
ครับ ครับ
พวกเขายังอันตรายเสมอ
ใช่ครับหลายคนมองว่าราชนาวีอาจจะตกชั้นนะครับแต่ว่าไปไปมามาเกมในบ้าน
ครับ
โหดมากๆนะครับขณะที่สุโขทัยวันนี้ ต้องยอมรับว่าเริ่มจะแผ่วให้เห็นแล้วนะครับ
อ่าต้องดูกันนะครับว่าสุโขทัยหลังจากที่เริ่มแพ้เป็นนะครับแล้วจะเป็นแลนสไลด์แพ้เรื่อยๆหรือไม่อันนี้ต้องไปปรับจูนสภาพจิตใจซึ่งหลายๆอย่างในทีมแม้กระทั่งโค้ชเบ้เองก็ไม่ได้นั่งข้างสนาม
ครับ ครับ ใช่ครับ